สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพูนจะทำป่นปลานิลนะคะป่นปลานิลเด้อค่ะ นี่ค่ะปลานิล ป่นปลานิล ป้ากะสิต้มปลานิลก่อน หม้อตั้งไฟเดือดแล้ว ต้มน้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็ปลานิลลงไปต้มค่ะ ขณะที่ต้มปลานิลถ้าให้ปลานิลสุกก็สิไปคั่วหมากพริกค่ะ คั่วหมากพริก มีพริกจินดาแดง พริกขี้หนูสวน มีหอมแดงกระเทียม สิคั่วหมากพริกก่อนค่ะ ปลานิลก็ต้มสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้ว ปิดไฟ ก็ตักมาพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ พักไว้ให้เย็นแล้วก็สิแกะเอาแต่เนื้อปลา มาตำป่นค่ะ นี่ค่ะ พักไว้ให้ปลานิลเย็นสักก่อน ที่นี่พริก พริกกะคั่วสุกเรียบร้อย ขณะที่ทาปลาเย็นก็สิตำพริกไว้ค่ะ ตำพริกไว้เลย กินง่ายๆบ้านๆ ตำป่นแซ่บๆ กินกับผักลวก ตำให้แหลกๆเลยค่ะ ตำพริกแหลกเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ปลานิลก็แกะเอาแต่เนื้อค่ะ เนื้อปลานิลแกะมาเรียบร้อยเอามาตำ ตำเลยค่ะ นี่ค่ะ ตำเข้ากันดีเรียบร้อย ก็เอาหอม หอมที่หั่นไว้ใส่ลงไปค่ะ ผักชีหอม ต้นหอม ทีนี้ก็สิเอาน้ำ น้ำต้ม น้ำปลาร้าที่ต้มไว้นะคะ ที่ต้มปลานะคะ มาปรุงเลย มักน้ำหลายก็ใส่หลาย มักน้ำน้อยก็ใส่น้อยค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาเข้าไปนิดนึง ผงชูรสใส่ลงไปค่ะ ผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะ ใส่น้ำอีกจักหน่อย มักน้ำหลายๆ ชิมดูค่ะ ชิมเบิ่ง พอดีแล้ว อร่อยแล้ว ป่นปลานิล ป่นปลานิลกับผักต้มผักลวก ก็เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ป่นปลานิลแบบอีสานบ้านเฮากินกับผักต้มผักลวกค่ะ ผักที่เราเตรียมเอาไว้ มีผักหลายอย่างทั้งผักสดและผักต้มนี่ค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มื้อเย็นมื้อนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ